สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Black Hood Gamer วันนี้มาอยู่กับช่วงประวัติตัวละครของเกม League of Legends นะครับ ที่จะมาเล่าวันนี้จะเป็นประวัติของ Viego โอเค ไปชมกันเลยครับกับประวัติของ VIEGO The Ruined King
Love ruins all.
มีน้อยคนนักที่จะรู้จักอาณาจักรทางตะวันออกซึ่งอยู่ไกลไปหลายน่านน้ำทะเล ชื่อของมันถูกลืมเลือนไปท่ามกลางซากปรักหักพัง ซึ่งกระจายประปรายอยู่ตามชายฝั่ง ของอาณาจักรแห่งนั้น และมีน้อยคนยิ่งกว่านั้นที่รู้จักผู้ปกครองของดินแดนแห่งนั้น ซึ่งทั้งอ่อนวัยและโง่เขลา ดวงใจซึ่งถูกความรักเข้าครอบงำนำพาความพินาศมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ตอนนี้เขาคือมหันตภัยร้ายสำหรับผู้คนทั้งปวง ชื่อของชายผู้นั้นในอดีตและปัจจุบันคือวีเอโก ด้วยเป็นบุตรชายคนที่สองขององค์ราชาแห่งราชวงศ์ วีเอโกจึงไม่เคยถูกวางตัวทำหน้าที่ผู้นำ เขามีชีวิตแสนสะดวกสุขที่ส่งผล มีนิสัยรักสบายและนึกถึงแต่ตนเอง แต่ทว่าเมื่อพี่ชายของเขาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน วีเอโกซึ่งไม่มีทั้งความสามารถและจิตใจที่จะปกครองดินแดนกลับต้องรับหน้าที่แทนแบบไม่ทันตั้งตัว เขาไม่ค่อยสนใจใยดีตำแหน่งนี้ จนกระทั่งเมื่อวันที่ได้เจอหญิงช่างเย็บผ้าฐานะยากไร้ผู้มีนามว่าอีโซ ราชาหนุ่มหลงไหลในความงดงามของนาง จนถึงขั้นขอนางแต่งงาน และด้วยเหตุนี้ผู้ปกครองซึ่งเป็นหนึ่งในมหาอำนาจแห่งยุค จึงได้สมรสเคียงคู่กับหญิงสาวชาวบ้าน ความรักของพวกเขาแสนวิเศษมหัศจรรย์ และวีเอโก้ซึ่งแทบจะไม่เคยสนใจใยดีผู้ใด อื่นนอกจากตัวเอง กลับอุทิศชีวิตให้นางอย่างเต็มที่ ทั้งสองไม่เคยอยู่ห่างจากกัน เขาแทบไม่ยอมไปไหน หากไร้ซึ่งอิโซ อีกทั้งยังโหมประโคม มอบของกำนัลให้องค์ราชินีของเขาตลอดเวลา และน้อยครั้งนักที่จะหันไปสนใจเรื่องอื่นใดในยามที่นางอยู่เคียงใกล้ เหล่าพันธมิตรของวีโก้ต่างพากันโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ เนื่องจากไม่อาจดึงเขาให้สนใจราชการบ้านเมือง และประเทศแห่งนี้ เริ่มเละเทะวุ่นวายภายใต้การปกครองอันน่ากังขาของเขา บางคนจึงเริ่มลอบวางแผนโค่นล้มราชาองค์ใหม่ของพวกเขาตั้งแต่รัชสมัยของเขายังไม่เริ่มต้น ระหว่างนั้นเหล่าศัตรูของประเทศเขาก็เล็งเห็นโอกาสอันดีที่จะบุกโจมตี และเหล่าอสรพิษร้ายก็ได้เริ่มขยับเลื้อย และแล้ววันหนึ่ง คมมีดอาบพิษของมือสังหารก็พุ่งเข้ามาหาหมายปลิดชีพวีเอโก้ แต่ราชาหนุ่มรับมือปัดป้องไว้ได้ แล้วมีดเล่มนั้นก็พลาดเป้าไปถากโดนอีโซแทน สารพิษนั้นออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วและทำให้ร่างกายของอีโซหมดสิ้นเรี่ยวแรงและทรุดโทรม วีเอโก้ได้แต่มองดูด้วยความหวาดผวาในขณะที่ภรรยาของเขาอาการเลวร้ายลงทุกที เขาทั้งเดือดดาลและสิ้นหวัง และทุ่มเทเงินทองในคลังทั้งหมดเพื่อสรรหาหนทางรักษานาง แต่ทุกสิ่งที่ทำไปกลับสูญเปล่า อีโซสิ้นใจบนเตียงของนาง และวีเอโก้ก็ถูกความเกรี้ยวกราดเข้าครอบงำ เขาไล่เสาะหายาแก้พิษอย่างบ้าคลั่งไม่ลืมหูลืมตา เนื่องจากไม่อาจทำใจยอมรับการตายของภรรยาได้ เขาจึงทุ่มเทสมบัติทุกชิ้นของอาณาจักร และทรัพย์สินทั้งหมดที่มีไปกับภารกิจกอบกู้นางให้ฟื้นขึ้นมาเคียงคู่อีกครั้ง ในยามที่ดินแดนเดือดร้อนวุ่นวาย วีเอโก้กลับหลบไปอยู่กับศพของอีโซ บ่มเพาะความเกลียดชังและความอำมหิต และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับเกาะศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับน้ำของเกาะแห่งนั้น ซึ่งสามารถรักษาโรคภัยได้ทุกอย่าง เขายกกองทัพอันยิ่งใหญ่บุกโจมตีดินแดนสันติสุขแห่งนั้น ฆ่าล้างทุกรายที่ขวางทางเขา จนกระทั่งลุกเข้าไปถึงวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ลึก เข้าไปในเกาะได้ และนำร่างภรรยาลงอาบแช่น้ำศักดิ์สิทธิ์ นางจะกลับมาหาเขา ความวินาศที่เขาก่อขึ้นจะเป็นเช่นไรก็ช่าง จะต้องสูญเสียอะไรไปก็ช่าง และในชั่วขณะหนึ่ง นางก็ได้กลับมาหาเขาอีกครั้ง อีโซฟื้นขึ้นมาในสภาพวิญญาณสยองแห่งเงามืด และความกราดเกรี้ยว นางทั้งเจ็บปวด เดือดดาลและงุนงง ที่ถูกฉุดกระชากขึ้นมาจากความตาย นางดึงดาบวิเศษของวีเอโก้มาและเสียบทะลวงตรงเข้าไปที่หัวใจของเขา เวทมนต์ของน้ำศักดิ์สิทธิ์และดาบโบราณปะทะกัน พลังของโถงแห่งนั้น ก็ระเบิดกระจายทำลายล้างทั่วทั้งเกาะ และกักขังทุกสิ่งที่โดนสัมผัสของมันให้ตกอยู่ภายใต้สภาพอมนุษย์ที่ทนทุกข์ทรมานและมีสติสัมปชัญญะรับรู้ ถึงจะเป็นเช่นนี้แต่วีเอโก้ก็ไม่อาจจดจำสิ่งใดได้เลย ดินแดนของเขาล่มสลายเหลือเพียงซาก ประเทศมหาอำนาจก้าวสู่ความรุ่งเรืองและเสื่อมถอยหมุนเวียนไป และในไม่ช้าแม้กระทั่งชื่อของเขาก็ถูกลืมเลือน จนกระทั่ง 1,000 ปีหลังการตายของเขา วีเอโก้ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และในครั้งนี้เขาจะไม่พลาด ดวงจิตของเขาวิปริตผิดเพี้ยนไปด้วยแรงปรารถนาอันเป็นภัยร้ายที่เข้าครอบงำเหมือนเมื่อครั้งที่เขายังมีชีวิต ความรักที่ไม่คลอนแคลนและแสนวิปลาสของวีเอโก้นั้นขับเคลื่อนทุกการกระทำทุกแรงปรารถนาและทุกความอำมหิตของเขา หมอกทมิฬมฤตยูแผ่ไหลอย่างเสรีออกมาจากดวงใจอันแหลกสลายของเวียโก และฆ่าชีวิต จากทุกสิ่งที่มันสัมผัส เขาใช้หมอกทมิฬเพื่อไล่สำรวจทั่วเกาะเสาะหาหนทางที่จะทำให้อิโซกลับมาอยู่เคียงข้างตนอีกครั้ง ไพร่พลมากมายจะถูกปลิดชีพเมื่อเผชิญหน้าเขา และจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเพื่อรับใช้เขา ทวีปต่างๆจะถูกความมืดมิดอันธการที่ยังมีชีวิตกลืนกิน และทั้งโลกจะต้องชดใช้ให้กับช่วงเวลาแห่งความสุขที่มันได้พลัดพรากไปจากผู้ปกครองดินแดนโบราณ ซึ่งถูกพิษรักเข้าครอบงำ เขาไม่ยี่หระต่อหายนะที่เขาได้สร้างไว้แต่อย่างใด ขอเพียงแค่ให้ได้เห็นหน้าอิโซอีกครั้งก็พอ เขาปกครองด้วยการสร้างความหวาดหวั่น เขามีความรักอันเป็นนิรันดร์ และจนกว่าอิโซจะกลับมาหาเขาอีกครั้ง ผู้คนทั้งปวงจะพลีศิโรราบต่อราชาผู้สูญสลาย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติของวีเยโก สุดท้ายถ้าชอบผลงานฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย